เอ่อที่มาที่ไปทำไมทั้งสองฝ่ายเนี่ยถึง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน
กลายเป็นว่ามาใช้ความรุนแรงกันได้นะคะจากเรื่องของ
ยายสิจะให้ดูเลขเด็ดงวดที่แล้วนะคะ
พูดคนละครั้งคนละทีคนละประเด็นแต่กลายเป็นว่าเป็นเรื่องของความรุนแรง
งวดที่แล้ว
อ่านะคะ
เลขกำลังวันของวันพฤหัสอะค่ะ
คุณบอยคุณบอยเป็นคนเอาคลิปนี้เนี่ยไปร้องเพจกล้าที่จะกล้า
เข้านะคะ ของวันศุกร์ไม่เข้าค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจเอาคลิปนี้ไปร้องคะ
เพราะที่แรกไม่ได้ตั้งใจด้วยครับไม่ได้ตั้งใจเรื่องนี้แต่ว่าเราดูความยุติธรรมคือมันเกินไปแล้วก็
นี่ค่ะเจ็ดเก้า แล้วก็สองสาม
เขาจงใจที่จะ
ที่ว่าออกวันพฤหัสนะคะ
ฟันเด็กลูกชายคนโตด้วย ถ้าในคลิปนี้ครับ คนของเขา
เลขกำลังวันวันศุกร์ไม่เข้าค่ะ
ง้างมีดฟันแล้วเขาแย้งว่าดังเด็กนะ
ค่ะ
เลขวิ่งเข้านะคะเดี๋ยวลืม
จะพยายามฆ่านะ
คุณคุณใช้คำว่า
เลขวิ่งเข้าค่ะ
ฆ่าเหรอคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวลองดูคลิปด้วยกันนะคะคือ
เข้าสองนะคะ
ในมุมข้อกฎหมายเนี่ยทั้งทนายโรสแล้วก็ทนายแก้วเนี่ยน่าจะ
เลขวิ่งเข้าสองค่ะ
อธิบายได้แจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากกว่า
สองสามนะคะ
ตัวดิฉันเนี่ยนะคะว่าสิ่งที่คุณเนี่ยไปกล่าวหาอีกฝั่งนึงเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนที่คุณพูดหรือเปล่านะคะ
เนี่ยค่ะ สูตร อันนี้สูตรของเลขกำลังวันวันศุกร์ไม่เข้าค่ะ
เดี๋ยวลองดูคลิปก็ได้ค่ะ
เข้าวันพฤหัส เพราะว่าวันพฤหัสวันที่สิบหก เนี่ยค่ะ วันพฤหัสวันที่สิบหก สองสาม แล้วก็เก้าแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่เข้าครบเลยค่ะ ครบมาก พร้อมเลขวิ่งนะคะ เดี๋ยวยายสิเบาก่อน ดูข่าวไปด้วยค่ะขอโทษทีค่ะ แล้วก็สิบแปดหางเข้าตรงๆค่ะตรงๆนะคะ ตามต่อค่ะยายสิ จัดให้แบบ เร่งด่วน กำลังวันเข้าวันพฤหัสค่ะ ไม่ได้เข้าวันศุกร์นะคะเพราะว่า วันพฤหัส วันที่สิบหกวันหวยออกค่ะ ยายสิจัดให้ก่อนเลยค่ะ สิบแปดหาง พร้อม พร้อมเลขวิ่ง งวดประจำวันที่ หนึ่ง หนึ่งกุมภานะคะหนึ่งเดือนสอง หกแปด ตรงกับวันเสาร์ วันที่หนึ่งเดือนแปด เอ้ยขอโทษค่ะ เอาใหม่ ยายสิไปแล้วสมองเพิ่งกลับจากที่ทำงานค่ะทุกท่าน ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ยายสิรีบจัด วันที่หนึ่งเดือนสองหกแปดค่ะ เลขเด่น เราก็เอาเจ็ดเจ็ดเก้ามาตั้งนะคะ บวกหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์หนึ่งสองอีกแล้ว
เนี่ยค่ะ เป็นคลิปที่ตีกันยับแล้วก็
ศูนย์หนึ่งสองค่ะเลขเด่นค่ะ
ยับเลยนะคะ ต้นเรื่องของคลิปทำไมถึงกลายเป็นความรุนแรงแบบนี้ เดี๋ยวให้คุณบอยอธิบาย แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งได้ได้มีโอกาสอธิบายพูดคุยกันด้วยนะคะ
สิบแปดหาง
ก่อน ตอนนี้ขออนุญาตทั้งสองฝ่ายยังคุยกันได้นะคะคุยได้
บนล่าง
คุยได้นะคะคุณบอย คุณจอยยังคุยได้นะ โอเคนะ เอ่อ ทั้งสองคน เลิกรากันไปนานหรือยังคะ
ลงแบบเร่งด่วน
ประมาณแปดเดือน
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
แปดเดือน
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
หาซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวยายสีเอาโฉนดไว้ไหน
เอ่อ ใช้เวลาหลังจากคู่กันตั้งแต่เดือนมิถุนาค่ะ ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
เลิกรากัน
เอ่อเริ่มจากเอ่อเรื่องเงินครับเขาทางเขาเนี่ยกับน้องเขาเนี่ยให้แม่ผมเนี่ยไปหายืมเงิน
แปดหก ห้าเจ็ด
จากคนอื่นจากเพื่อนมาให้ ว่าจะลงทุนเปิดร้านค้า
หก สี่
ลงทุนใช้หนี้แล้วก็แม่เขาโปะหนี้ให้ที่เขาไปกู้รายวันมา
สามห้า
ส่งรายวันเนี่ยวันละเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทร้อยละยี่สิบ แม่ผมก็ไปกู้เงินมาให้เพื่อที่ว่าเพื่อความปลอดภัยของเขาแล้วก็ลงทุนขายของให้ร้านค้าเขาที่ยังเป็นณปัจจุบันที่เขายังขายอยู่
สี่สอง หนึ่งสามหนึ่งสามอีกแล้วนะคะ สองศ
ครับแล้วก็มีเงินที่เขายืมเก่ากับของแม่ผม
ูนย์ เก้าหนึ่ง
แล้วก็เงินที่เขาให้ผมไปยืมกับทางเพื่อนมาอีก
ศูนย์แปด
ผม การทะเลาะทุกครั้งจะเริ่มตะเริ่มจาก
สองหนึ่ง
การทวงถามเรื่องเงิน ว่าตกลงจะยังูไง
ศ นย์หนึ่ง
ทวงมาแล้วเจ้าของเงินเขาถามมาแล้ว
ศูนย์เก้า
ทุกครั้งที่ทะเลาะกันเรื่องนี้ล้วนๆครับ
แปดเก้า
ล้วนๆครับ
ค่ะ
แปดเจ็ด
มาผมไม่ได้เลยและให้แล้วก็พูดกลับมาว่า
หกเจ็ด
กูไม่เคย
หกห้า
แต่กูยังไม่ให้มึงมึงทำตัวมึงเองมึงอยากได้มึงไปฟ้อง่เอา
สี ห้า
วันที่เกิดเกิดเรื่องเนี่ยครับผมทวงเรื่องเงินทั้งนั้นผมถามว่าจะเอายังไงกับเขา
สี่สาม เดี๋ยวยายสินับก่อนนะคะ
เจ้าหนี้เขาถามเงินมาแล้วนะ
ค่ะ
ครับเขาแต่เขาไม่เคยให้คำตอบที่ชัดเจนเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า
อืม ปัญหาของ ผัวเมียคู่นี้คือเรื่องเงิน
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดครบแล้ว
เงินบอกว่า ไม่สำคัญคือสำคัญ
จริงครับ
ครบแล้วเดี๋ยวยายสิจะขีดให้ที่ว่ามี
คุณบอย ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสองนะคะ
ไปดานไปยืมคนอื่นมาเนี่ย
ศูนย์หนึ่งสอง
ใช่ใช่ครับ
อ่ะก้อนที่หนึ่งคือ
มีสี่สอง
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาท
ผมยืมห้าหมื่นไปสองครั้ง
สองหนึ่ง
อันนี้ก้อนนี้
ศูนย์แปด
ปี
เก้าหนึ่ง
ครับ
สองศูนย์
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งสาม
ใช่ครับอันนี้ที่ใจแม่
โอเค
ศูนย์หนึ่ง
ใช้แม่ให้นะครับ
ค่ะอันนี้
ศูนย์เก้า
โอเคไม่เค ยจ่ายก้อนสอง
หมดแล้วค่ะ
กู้หนี้เอ่อ
หมดแล้วนะ
ร้านค้าเขาบอกว่าเขาจะทำร้านค้ากับน้องเขา
ค่ะ
เพราะไม่มีงานทำ
มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ส่งพัสดุ
ซื้อแค่นี้ก็ได้ค่ะแปดหางทั้งหมด
พี่และทั้งน้อง
ค่ะ
พร้อมยายสิจะลงเลขกำลังวันให้นะคะ
ที่โรงเรียน
หวยออกวัน
แล้วก็ให้ผมอะไม่มีตังค์แม้กระทั่งไปเซ็นสัญญากับโรงเรียน
วันเสาร์
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่น
ผมให้ไป
วันเสาร์ที่หนึ่ง
ว่าไม่มีไม่มีเงิน
กุมภา
ทางโรงเรียนให้สร้างร้านเป็นกิจลักษณะ
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภานะคะ ตรงกับวันเสาร์ก็มี
หมื่น
อ่าบวกสี่ก็เป็นห้าหมื่นก้อนสองถูกไหมอันนี้นี่นอกระบบเหมือนกันถูกไหมคะ
วันเสาร์ก็มี เดี๋ยวยายสิเขียนก่อน
ไม่เชิงเรื่องระบบครับเป็นการหยิบยืมจากเพื่อนแม่ไปหยิบยืมจากเพื่อนมาให้
เลขกำลังวัน เลข
โอเค
อ่าฮะ
กำลังวัน
ที่สาม
ค่ะ
ของไม่พอในร้านที่จะต้องเติม
เสาร์
ต้องซื้อซิงค์ล้างจานซื้อทำต่างผมก็ไปเอาจากแม่มาอีกห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นก้อนสาม
เลขกำลัง วันเสาร์ก็จะมี
แม่นงมา
ใช่เพราะเขารับรู้ทุกอย่างเขารับรู้ทุกอย่างครับ
แล้วแม่นงไปเอาเงินไหนห้าหมื่น
เจ็ด
จากเพื่อนครับ
สี่
ใช่
หนึ่งแปด
ไม่ใช่เงินของแม่เองนะ
ไม่ใช่เงินแม่เอง
ไม่ได้แม่ไม่ได้มีเงินถือ
ห้าสองเก้าห้าสองเก้า
จ่ายให้
ก้อนสี่มีครับ
เอามีอีก
เรียบร้อยยายสิลงให้แบบเร่งด่วน
คนหนึ่งสองหมื่น
เดี๋ยวยายสิจะทยอยลงให้นะคะ
หนึ่งหมื่นและอีกคนหนึ่งสองหมื่น
ยายสิ
ค่ะ
ครับผมบอกว่า
จัด ให้แบบ
เพื่อนไม่เอาไม่เอา
เร่งด่วนค่ะ
ก้อนนี้เขายังไม่เคยใช้
มีอีกไหมคะ
มีอีกครับน้องสาว
มีอีก อ่ะก้อนห้าแล้วนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ แจ่มแจ่มชัดเจนค่ะ
น้องสาวอดีตเมียคุณค่ะ
ใช่ครับ เนี่ยครับ โทรมาร้องไห้กับผม
พินิจพิจารณานะคะทุกท่านยายสิลงให้แบบเร่งด่วน
ช่วยคืนให้หน่อย หนู เดือนแล้ว พี่
เร่งรีบ
ขอให้แม่ช่วยหน่อย
ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านของยายสิ
ผมเนี่ยปฏิเสธไปแล้วเพราะเขาโทรไปหาแม่ผม แต่ผมเนี่ย
ร่ำรวยและโชคดีมีความสุขค่ะ
โทรหาแม่ว่าแม่ช่วยหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ
รถมันจะโดนยึดถ้ามันโดน